สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Tissot รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอยู่ในคอลเลคชัน Chemin Des Tourelles นะครับซึ่งคือถ้าเกิดเราอ่านเป็นแบบยาวๆอย่างเงี้ยมันอาจจะเรียกยากนิดหนึ่งก็อ่านเรียกเป็นแบบเชอร์มินหรือว่าเชอร์มานก็ได้นะครับแล้วแต่เราเรียก ชื่อนี้ก็จะเป็นชื่อถนนสายหนึ่งนะครับที่เข้าไปในสู่แบบเป็น Tissot House หรือว่าโรงผลิตนาฬิกาในสมัยตั้งแต่1853 แล้วนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเก่าแก่มากๆนะครับ ก็จัดว่าเป็นชื่อรุ่นที่เอาเวลาเอามาแปะอยู่บนหน้าปัดเนี่ยมันก็ให้feeling คลาสสิกดูมีเสน่ห์จริงๆนะครับก็จริงๆในคอลเลคชันนี้นะครับมันมีออกมาในหลากหลายสีแล้วแหละนะครับแต่วันนี้ที่ผมหยิบมาจะเป็นตัวใหม่นะครับที่มาใน case size 39 มิลนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ว่าผู้ชายที่แขนเล็กๆ หรือว่าคุณสุภาพสตรีเนี่ยใครที่กำลังมองหานาฬิกาใส่คู่เนี่ยเรือนนี้ก็สามารถใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับเพราะว่า case size เขากำลังดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเรือนกันก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ case size 39 มิลนะครับนี่นะครับ วัดให้ดูเลยนะครับนี่นะครับ 39 มิลนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหูซ้ายถึงหูซ้ายเนี่ยมันจะมีลักษณะที่หูเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับเป็นแบบคล้ายๆแบบปากนกแบบเล็ก ๆ เลยนะครับก็คือเนี่ยครับหูซ้ายถึงหูซ้ายเพียงแค่ 43.9 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ความหนาของเรือนนี้เนี่ยก็จะมาประมาณ 11 มิลนิดๆ11 มิลครึ่งนะครับ ซึ่งตัว 11 มิลของเขาเนี่ยตัวกระจกเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตเนี่ยมันจะเป็นโดมนะครับ ซึ่งโดมแบบนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะทำให้ตัวกระจกเนี่ยเวลาเราวัดในส่วนของตัวความหนาเนี่ยมันอาจจะถูกยกขึ้นมา จริงๆอ่ะตัวเรือนแม่งบางมากจริงๆนะครับเรือนนี้บางจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหูสายเนี่ย ก็มีลักษณะที่แบบเหมือนจะงอยนกเล็กๆนะครับ แล้วก็มีความบางในตัวนะครับ การขัดตัวเรือนของเรือนนี้ก็จะมีทั้งเงาและด้านสลับกันไปนะครับ ให้ความรู้สึกเป็นเหมือนแบบคลาสสิกก้ำกึ่งกับสมัยใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าตาเนี่ยก็จะมีความที่แบบ คือยังไงอะคือดูปุ๊บคือชอบเลยอะคือมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องติอะไรมากมาย เพราะว่าในส่วนของตัวหน้าตาเนี่ยก็ออกแนวแบบการทำ ขอบด้านในเนี่ยก็จะเป็นการขัดแบบ soft sunray ก็คือให้ความรู้สึกเหมือนมีละอองออกมาบางๆนะตอนมาเล่นแสง แล้วก็ในส่วนของตัวขอบเนี่ยการไล่จุดนาทีต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในวงข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นการเล่น detail หรือว่าการเล่นพื้นผิวที่มีความโค้งลงนิดนึงนะครับ ตัดกับในส่วนของตัวเลขโรมันนะครับที่ทำมานะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเนียบมากนะครับ แล้วก็ชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็จะมีการขัดสลับกันนะครับ ระหว่างเงากับด้านนะครับ ก็ได้ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้มันมีความเงากับด้านมันไม่ใช่การเล่นแสงนะ มันเป็นการขัดของเข็มเลยนะครับ ซึ่งเล่นอยู่บน detail ของเข็มเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบรนด์ตัวโลโก้รวมถึงวันที่เนี่ยก็อยู่ในระนาบเดียวกัน การมองหน้าปัดตรงๆ ไม่มีความรำคาญเลยนะครับ เพราะว่าวันที่มันอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับเรือนนี้จะไม่มีซูเปอร์ลูมิโนวาหรือว่าในกลางคืนจะไม่มีพรายน้ำนั่นเองนะครับ ตัวขอบเนี่ยลักษณะความขอบที่เขาทำขอบมาแบบลักษณะเงาอ่ะมันก็จะมี detail ของการเล่นแสงเหมือนกันนะครับตัดกับในส่วนของตัวกระจก sapphire ที่มีความเป็นโดมอยู่นะครับแล้วก็ไล่มาถึงตัวขอบตัวเรือนนะครับการทำ crown ออกมาลักษณะบางๆหน่อยนะครับแล้วก็การทำสายเนี่ยที่มีการขัดแบบทั้งเงาและด้านตั้งแต่ขอบเลยนะครับขอบนี้มีการปัดขอบเงา ลงมาก็จะมีขอบด้านแล้วก็จะมีการเล่นข้อกลางที่เป็นความเงาแล้วก็ข้อด้าน ก็ให้ feeling แบบ 4 5 6 ชั้นเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเนื้องานนี่ละเอียดนะครับไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงบานพับนะครับบานพับเขาให้มาก็จะเป็นบานพับแบบ ปีกผีเสื้อนะครับบีบก็สามารถปลดออกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เป็นสไตล์ตามนาฬิกาเดรสนะครับของทางแบรนด์ Tissot อยู่แล้วนะครับตัวฝาหลังก็จะเป็นการโชว์กลไกนะครับตัวนี้จะเป็น caliber 80 นะครับหรือว่าจะเป็น Powermatic 80 นั่นเองในแบรนด์สวิตในแบรนด์ Tissot นะครับเราจะเรียกว่าเป็น Powermatic 80 นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่สงสัยกับแบรนด์ Tissot เนี่ยกับ Caliber 80 กับ Powermatic 80 อันไหนดีกว่ากันไม่ต้องแยกกันเลยมันคืออันเดียวกันแค่แปะคนละแบรนด์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็หลังๆมาเนี่ยทางแบรนด์ Tissot ก็จะเริ่มโปรโมทในชุดของตัว Balance Spring หรือว่าจักรกอกสายใยที่เป็นNIVACHRON เรียบร้อยแล้วนะครับก็ รายละเอียดเนี่ยคือง่ายๆก็คือว่ามันทนสนามแม่เหล็กมากขึ้นมันทนต่อการตกกระแทกนะครับซับแรงได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ทนต่ออุณหภูมิสูงต่ำได้เยอะกว่าเดิมนะครับก็จริงๆอ่ะไอชุดกลไกหรือว่าที่มันเป็นลิขสิทธิ์NIVACHRON เนี่ยที่ทาง Tissot ใช้เนี่ยเดิมแรกเดิมทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน Tissot นะครับมันอยู่ในเครือ Swatch Group เหมือนกันมันอยู่ในพวกแบรนด์โอเมก้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นราคาค่อนข้างแรงแต่พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็เอามาลงในแบรนด์ลูกๆนะครับมันเลยทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีความขลังแล้วก็มันดูดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ทนต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆทั้งหมดของเรือนนี้นะครับจุดเด่นของเรือนนี้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตดูหน้าปัดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปในช่วงเมื่อกี้เนาะมันมีการไล่ detail ค่อนข้างละเอียดมันจะมีความเรียบเรียบเสร็จก็จะเจอความแบบขรุขระหรือว่าความหรูที่แบบมีชั้นเชิงนะครับสังเกตตรงหลักชั่วโมงตัวเลขโรมันดูนะครับมันไม่ใช่เป็นแบบแผ่นเรียบๆบางๆเอามาแปะแต่มันมีแบบลักษณะแบบค่อนข้างที่จะ มีความนูนนะครับมีความแบบมีความหนาดูแบบมีลักษณะมีเป็นมิติค่อนข้างเยอะนะครับไล่มาถึงตัวขอบด้านในที่ทำออกมาเป็นแบบ รอยจุดๆๆๆเต็มไปหมดนะครับตรงนี้มันก็เปรียบเสมือนแบบเป็นการเล่น detail นะครับให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันมีริ้วมิติมากยิ่งขึ้นนะครับการทำตัวหนังสือสีขาวบนหน้าปัดสีน้ำเงินก็ทำได้ออกมาค่อนข้างดีมันจะออกเป็นสีน้ำเงินแบบไม่เชิงสีน้ำเงินอ่ะมันจะออกเป็นมีความแบบขุ่นมัวนิดหน่อยนะครับค่อนข้างที่จะเอกลักษณ์จริงๆนะครับสำหรับสีน้ำเงินนี้สวยมากๆนะครับ จุด หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับเรือนนี้ก็คือเขาทำหูสายเนี่ยมาสั้นกระชับมากๆก็อย่างที่เราวัดไปเมื่อกี้เนาะอยู่ประมาณ43กว่าเองนะครับหลักทุลักนะครับส่วนหูสายเนี่ยอย่างที่ดูสเปคไปเมื่อกี้ก็20มิลละนะครับไม่มา21มิลแน่นอนแล้วก็สิ่งที่เขาให้มาในรุ่นนี้ก็คือการ เอาสายออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสปริงแบบติดกับตัวเรือนมาเลยนะครับ จะสามารถดึงออกได้ด้วยมือเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถหาสายเบอร์ 20 ใส่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆชอบสายหนัง เพื่อนๆก็หาสายเบอร์ 20 สายหนังหูตรงมาใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งการถอดเข้าถอดออกก็ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเราถอดเข้าถอดออกเนี่ยสปริงเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวหายนะครับ เพราะว่า spring bar เนี่ยมันอยู่ในตัว end link เลยนะครับ ก็คืออยู่ในสายเลยนะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะใส่เข้าใส่ออกเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ จบแค่นี้เองนะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบบางๆนะครับ แล้วก็แบบไม่ค่อยอิงแฟชั่นเท่าไหร่อยากได้ความคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีความเรียบหรูในตัวเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้คอลเลกชันนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ จริงๆมันจะมีในส่วนของตัว 34 มิลมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปกันนะครับ ว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไง แต่จริงๆแล้วดูรวมแล้วเนี่ย ในรุ่นไซส์ 34 มิลก็เหมาะกับสุภาพสตรีนะครับ แต่เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าเคสไซส์ 39 มิลแบบเนี้ยมันก็ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับ มันก็ใส่กับผู้ชายมันก็ดูไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เดี๋ยวผมทาบให้ดู เรือนนี้อยู่ที่ 39 มิลบนข้อมือประมาณ 6.3 นิ้วนะครับ feeling ก็ดีไม่ถึงกับดูล้นอะไรมากมาย แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆอ่ะตัวเรือนอ่ะมันจะค่อนข้างแนบกับข้อมือมากๆ เพราะว่ามันมีความบางแล้วก็มีความที่แบบตัวหูสายเนี่ยมันเป็นมีลักษณะแบบ โค้งเล็กๆอ่ะมันไม่ได้โค้งเยอะเนี่ยเวลาเรามองด้านข้างอย่างเงี้ยมันก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างที่จะแนบสนิท แล้วก็สายที่ให้มาเนี่ยผมบอกเลย feeling มันคล้ายๆกับประมาณพวกสาย Jubilee อ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกต หรือว่าใครเคยใช้สาย Jubilee อ่ะมันจะมีลักษณะการให้ตัวที่แบบ 360 องศานะครับ เพื่อนลองสังเกตดูนะครับ เนี่ยมันให้ตัวได้แบบ360 องศาเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องเป็นกังวลเลยเวลามาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันใส่สบายแน่นอนนะครับ พวกนี้จะเป็นสายแบบข้อตันหมดแล้วนะ ส่วนใหญ่แบรนด์สวิสอ่ะถ้าเกิดไม่ใช่แบบเป็นนาฬิกาป้ายนะ ดูป้ายสังเกตจากป้ายเอาโดยหลักๆที่ผมสังเกตดู ถ้าเกิดป้ายอยู่ประมาณหมื่นนิดนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบสแตนเลสแบบพับ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับ 20,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยเรือนนี้มัน 29,700 เนาะมันก็อยู่ในระดับที่แบบอยู่ระดับกลางๆที่เราสามารถหยิบจับเรือนนี้ได้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ก็ เนื้องานคุณภาพจัดว่าดีมากๆนะครับเรือนนี้ อันนี้ก็จะเป็นในคอลเลกชันใหม่นะครับ Chemin Des Tourelles นะครับ feeling ดีมากๆนะครับ กระจกโค้งโดมนะครับ การทำวันที่มาอยู่ในก้ำกึ่งระหว่างกลางพอดีนะครับ กับตัดกับตัวเลขโรมัน แล้วก็มีพื้นผิวที่เป็น slope โค้งลงนะครับทำให้ตัวหน้าปัดกับตัวกระจกเนี่ยมันเข้าแบบมันสอดรับกันได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัดกับตัวสายที่เล่นแบบคล้ายๆแบบสาย Jubilee อย่างเงี้ยนะครับ ก็มี feeling ที่ดีแล้วก็เล่นแสงสุดๆนะครับ ถือว่า perfect มากๆสำหรับรุ่นใหม่นี้นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ทาง Tissot เปิดตัวมาผมสะดุดตาที่สุดก็คือในรุ่นนี้สีนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ โหแบบดีจริงๆนะผมยอมรับเลยว่าเรือนนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆมันมีความเป็นแบบนาฬิกาแบบก้ำกึ่งนาฬิกาไขลานผมรู้สึกอย่างนั้นนะมันออกแนวกลมๆแล้วก็มีหูแบบ หูตัวเรือนอะนะครับตัวลักตัวนี้มันสั้นๆนะครับมันไม่ค่อยเห็นนาฬิกา ในสมัยนี้เท่าไหร่นะครับมันก็ทำออกมาแนวคลาสสิกวินเทจผสมผสานแนว contem สมัยใหม่นิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแนวนี้อยู่เนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ